สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม ได้มายืนอยู่ที่เทือกเขา แห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในมณฑลหูหนัน อยู่ในเมืองจางเจียเจี้ย เป็นเทือกเขา ที่มีความประหลาด แล้วก็มีความโดดเด่น ที่สุดแห่งหนึ่ง ของโลกเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของสีสัน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของโครงสร้างของธรณีวิทยา และก็ความมหัศจรรย์นะครับของพื้นที่ตรงนี้ทำให้แม้กระทั่งเจมส์แคเมรอนนั้นก็ได้มาเลือกที่ตรงนี้เป็นต้นแบบในการทำหนังเรื่องอวตารครับ เมื่อปี 1982 ครับที่นี่ได้ถูกเลือกให้เป็นอุทยานแห่งชาติ วันนี้ตามซอกหินต่างๆยังมีฟอสซิล ของสัตว์ทะเลเยอะเลยนะครับ สัตว์ทะเลที่มีอายุเมื่อ 380 ล้านปีที่แล้ว แล้วที่เหนือไปกว่านั้นก็คือว่าการยกตัวขึ้นของแผ่นดินที่นี่นั้นทำให้เกิดเป็นยอดเขาครับอยู่ในพื้นที่แค่ 80 กว่าตารางกิโลเมตรนั้นมีมากกว่า 3,000 ยอดเขาครับ แล้วในขณะเดียวกันระหว่างยอดเขานั้นก็กลายเป็นแหล่งน้ำ เป็นบ่อน้ำเป็นบึงน้ำ ถึงประมาณ 800 บึง ในนี้มีสัตว์กว่า 20 ชนิดมีนกกว่า 50 ชนิดครับ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ มากเหลือเกินฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็น เรียกว่าอุทยานแห่งชาติแห่งแรก ของ จีนเลยทีเดียวที่นี่นำพาคน มาท่องเที่ยวถึงปีละ 30 ล้านคนเลยทีเดียวแล้วปีที่แล้วนั้นก็ถือว่าเป็นปีที่ได้รับผลประโยชน์ มากที่สุดถึง 80,000 ล้านบาททีเดียว จังเจียเจี้ยนั้นวันนี้มีคนมาเที่ยว 5 ชาติครับที่มากที่สุดก็คือเกาหลี ญี่ปุ่นไต้หวันไทยมาเลเซีย วันนี้คนเกาหลีนั้นในสัดส่วนประมาณ 52% เลยทีเดียวทำไมคนที่เรียกว่าอยู่ในภาค เอเชียนั้นชอบวิวแบบนี้ครับ เป็นเพราะว่าจินตนาการนั่นเอง จินตนาการที่นี่นั้นทำให้คนอยากจะมาเห็นอยากจะมาดูแล้วก็อยากจะมาสร้างความคิด เช่นตรงนั้นเนี่ยคล้ายๆกับเรือดำน้ำครับ คิดนึกแล้วก็ฝันให้เหมือนนะครับแต่ละเขานั้นก็จะตั้งชื่อเป็นลักษณะของรูปร่างรูปลักษณ์ต่างๆนั่นก็คือจินตนาการที่ถือว่าเป็นเรื่องของ คนจีนทำไมถึงมีจินตนาการมากมายแบบนี้เป็นเพราะว่าคนจีนนั้น เขียนหนังสือจีนครับ หนังสือจีนนั้นมาจากรูปร่างมาจากลักษณะของสิ่งต่างๆเยอะแยะฉะนั้นคนที่คิดได้ดีที่สุดมากที่สุดก็คือคนจีนนั่นเอง วันนี้ตรงนี้นั้นเรามาสร้างภาพ สร้างสิ่งที่ไม่เคยเห็นมามากมายและนี่ก็คือเรื่องราว ของ อุทยานที่ หนังอวตารนั้นเอาไปทำพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ